หนูชื่อสิริณัฐอนันทนันดรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
เรียนจบจากโรงเรียนอะไร
อัสสัมชัญศึกษาค่ะ ติดคณะทันตแพทย์ของมหาลัยรังสิตค่ะ พอติดขึ้นมาแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นคอร์ส train ความถนัดทางทันตแพทย์แล้วก็ train ความสัมภาษณ์ค่ะ ก็คือช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการเขียนเรียงความค่ะ เป็น essay ค่ะ เขียนเป็นภาคภาษาไทยหรือเป็นภาคภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็ช่วงบ่ายๆค่ะ เราจะมีการ train สัมภาษณ์ว่าถ้าเราไปสัมภาษณ์จริง ๆ มันจะต้องเป็นยังไง เจอคำถามยังไง ความกดดันเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะเรียนเป็นคาฟันหรือว่าความถนัดทางทันตแพทย์ค่ะ ก็จะแล้วแต่เลยค่ะว่าจะต้องดัดลวดหรือคาฟันหรือแกะสลักอะไรอย่างงี้ค่ะ อยากจะเข้าทันตแพทย์จริง ๆ แล้วก็อยากจะเข้าของมหาลัยรังสิตจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตั้งใจมากๆ แล้วก็คือความถนัดทางทันตแพทย์ค่ะ มันค่อนข้างจะยากสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเจอ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกินความสามารถถ้าเราฝึกทำไปเรื่อยๆนะก็คือสู้ๆนะคะทุกคนคือตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงพวกเราทำได้แน่นอนค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST